ป้าด สวัสดีครับผม นี่เป็นเจ้าชายเหรอวะ วันนี้มันเป็นเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยกาฟิล
บ้าน เมืองวารินห่อนกว่าสารคามหลายเติบอยู่ตัวนี้
เพลงเก่า เสือมันตัวใหญ่ไปบ่ใหญ่บ่ลูก
ผู้ใดปรบมือคอยมีเงินล้านในกระเป๋าทุกคนครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
รอหลายโอ
อีกหนึ่งผลงานเพ้ลงเป็นเส้นทางของบอยศิริชัย
ย
และก็ยายสวย มอบพิเศษสำหรับคุณแม่คุณยายนาหานนาเวทีทุกท่าน
สร้างติดแต่งหน้าให้
ผู้ใดฟังเพลงนี้แล้วให้อายุมั่นขวัญยืนบ่เจ็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงเด้อ
นี่สร้างแต่งหน้าแต่ว่านี่ เห็นบ่ สร้างแต่งหน้าเฮ็ดผม
โดยเฉพาะ
สุดเจ้าชาย
แม่คำเบา
มาในชุดเจ้าชาย
อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ
มาเป็นเทวดาหน่อยหันหลังมากันนะลูก
คือทอดยายสวยเนาะ
หันหลังมากันนะ โอ้นั่นเห็นบ่นั่นโอ้น่ะโอ้น่ะโอ้ย บ่ได้มีแต่น้อง กาฟิวเด้มื้อนี้น้องแมงโก้ก็มาไปดูอะไรไปพูดเด้อลูกเด้อ พูดน่ะ เอาคือบ่หาอัน
ลุกขึ้นมาฟ้อนใส่ได้ล่ะ
ดอก เป็นดาวแบงติดข้างหัวให้มัน
แม่
นี่น่ะติดน้ำอีอุ้ยน่ะ หมูบ่ได้เจาะ ผู้ใดเป็นเอื้อย
ยายเท่าหลานน้อยยังต้องต้อยเอาป่าแล
อันนี้เป็นเอื้อยบ่ ม .6 อ๋ออันนี้เป็นเอื้อยอันนี้เป็นน้อง
กเขา คือทอดลายแน่บุญคุณเจ้า
น้
เที่ยวยำเขาป้อนหลานจน
องแมงโก้ และก็น้องกาฟิวนะคะ
ใหญ่ คอยอ่อยคอยอุ้มเอาผ้าแพ้ตุ่ม
ดาว
ยุงบ่อยใจ
กิ๊บเป็นรูปดาวนะ
บัดทอดยามหลานพ่อมีพ่อใจ เจ้าผัดจากไป
เอามาติดให้น้องเนี่ย
ให้หลานคือทอด
สองอันน่ะ
ให้เด้สิส่วนมือกอด
สวย
เอินบักนา
สู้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 
ย
สู้สู้ครับสู้สู้
เมื่อยบ่ล
มันหมานมันหมานเดู้
กแม
อ
่
ครับผมครับ จะหักหลาย